ตอนนี้ไม่รู้มันเป็นยังไง ใจหนึ่งอยากออก อีกใจหนึ่งอยากอยู่ ให้ถึงม.6 นะอีกใจหนึ่งอยากออกอีกใจหนึ่งอยากอยู่ให้ถึงม.6 ไม่รู้จะทำยังไงดีครับ ถ้าจะทำให้ดีก็คืออย่าออก หลวงปู่แนะนำอย่างดีที่สุด มันไม่รู้ยังไงรู้ซะ ใจหนึ่งอยากออกอีกใจหนึ่งอยากอยู่ให้ถึงม.6 เอาให้อยู่ให้ถึงม.6 ไม่รู้จะทำยังไงดีอยู่มถึงม.6 ดี ตอบข้อนี้แล้ว สองทำไงดีครับ เบื่อที่จะตัดใจจากคนคนหนึ่งได้ นี่คือเหตุมั่ง นี่คือเหตุมั่ง ทำไงดีครับเบื่อที่จะตัดใจจากคนคนหนึ่งได้ไม่รู้ลูกจะทำยังไง มันรู้สึกยังไงก็ไม่รู้ครับโคตรอึดอัด หมกเม็ดไว้นะเนี่ย เบื่อที่จะตัดใจจากคนหนึ่งได้นี่คืออะไร เบื่อที่จะตัดใจจากคนหนึ่งได้ คนหนึ่งคนนั้นอยู่ไหน อยู่ในนี้สระมัง อยู่ในนี้สระมัง อ้าวศึกษาดีๆเข้าหาสมณะเปิดเผยว่าเราติดใจคนนั้นคนนี้บอกเลย เข้าหาสิกขมาศก็ได้เข้าหาผู้ใหญ่ที่คิดว่า จะช่วยได้บอกสารภาพเลย และท่านจะช่วยเรา จะช่วยเรา อย่าอาย เปิดเผยว่าเราเองเราเนี่ยมันมีใจผูกพันไปจิตใจเป็นแม่เราจะตัดใจก็ยากเหลือเกิน ให้คนอื่นช่วย แล้วก็จะรอด ถ้าไม่งั้นก็อึดอัดอย่างนี้ดีไม่ดีก็อยู่ไม่รอดเสียดายนะอยู่ให้ได้อยู่ให้ได้ให้จบ ที่มีน้ำใจใจหนึ่งอยากอยู่ใจหนึ่งก็อยากออกอยากออกเพราะมันทุกข์มันบีบคั้น อยากอยู่นะเพราะมีปัญญาดีแล้วมีปัญญาอยากอยู่นะถูกต้อง เพราะงั้นก็แก้ปัญหาที่มันจะไม่อยู่ แก้ปัญหาที่เปิดเผยกับผู้ใหญ่เปิดเผยกับสมณะเปิดเผยกับสิกขมาศเปิดเผยกับผู้ใหญ่ที่จะช่วยเราได้ หรือแม้แต่เปิดเผยกับเพื่อนๆเพื่อนๆก็อย่าอาย เพื่อนๆเขาก็จะได้ช่วยป้องกันเราบอกด้วยบอกว่าเราไม่อยาก เรารู้ทุกข์เรารู้และเข้าใจคำสอนของพระพุทธเจ้า คำสอนหลวงปู่สอนคำสอนสิกขมาศหรือสมณะสอนเข้าใจสัจธรรมนี้เถียงไม่ได้ชัดเจน ก็ อย่างที่บอก สารภาพเลยแล้วก็ผู้อื่นจะช่วยเรา